สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปตรงที่ระบบซื้อค่ะ จากนั้นนะคะเข้าไปที่ตรงสั่งซื้อสินค้านะคะ Place Order จากนั้นกดเพิ่มได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่วันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะคะ แล้วกดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะค้นหาเอกสาร พี อาร์ ค่ะ จะเป็นบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุนะคะ กดติ๊กเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ดูรายละเอียดนะคะว่าถูกต้องไหม แต่เราจะซื้อเฉพาะเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องนะคะ เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งเครื่องค่ะ ส่วนเครื่องอบผ้าก็เหมือนเดิมค่ะหนึ่งเครื่อง จากนั้นตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อยก็กดบันทึกค่ะ พอบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติจัดซื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ